ตัวสำรองเปลี่ยนเป็นตัวจริงได้ไหมถ้าคุณถามว่าเมียน้อยแย่งเมียหลวงได้ไหมมันก็เคยมีเกิดขึ้นนะแต่ถ้าคำว่าตัวสำรองเลยนะในความหมายของผมนะยากเพราะว่าผู้ชายถ้าเกิดแบบผู้ชายดีๆนะไม่ใช่แบบโอ้โหพวกแบบว่ามีเมีย7เมีย8อะไรแบบนั้นนะครับถ้าเกิดว่านะฮะอย่างแรกเลยเนี่ยเขามีเมียแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะเขาเรียกว่าเลือกคนคนนี้เป็นคู่ชีวิตของเขาแต่ถ้าบังเอิญคุณเดินไปเจอใครมันคงไม่ใช่ผู้ชายดีๆสักเท่าไหร่ละนะครับมาคุยกับคุณอะไรแบบนี้แล้วก็พยายามจะบอกว่าให้คุณอยู่ในมุมนี้นะอย่ารักกันนะแต่อย่าบอกใครนะอะไรแบบนี้เขากำลังเอาคุณเนี่ยไปเป็นตัวสำรองของเขาละนะครับเป็นอยู่ในมุมมืดละนะครับแล้วเขาก็จะเลี้ยงคุณอยู่ไว้ตรงนั้นอันนี้เขาเรียกว่า label หรือตีตราซึ่งถ้าคุณถูกตีตราโป้งแบบนี้ไว้แล้วล่ะยากมากนะครับที่เขาจะดันคุณขึ้นมาอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าตัวจริงแต่เขาจะใช้คำพูดหลอกปลอบประโลมให้ความหวังบ้าๆบอๆไปวันๆวันๆวันๆแล้ววันมันจะวิ่งไปเร็วมากเลยรู้ตัวอีกทีปี2ปี3ปีเสียเวลาสุดๆออกมาครับถ้าใครอยู่ตรงนี้อย่าไปฟังคำพูดเขาเรียนคอร์สผมชื่อ First Class ดู1รอบนะฮะสมชื่อเลยนะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะเป็นผู้หญิงที่แบบ First Class รู้คุณค่าในตัวเองคุณจะตื่นออกมาจากเขาเรียกว่าภวังค์ของฝันร้ายอันนี้ที่คุณถูกกล่อมไว้และเมื่อวันนั้นที่คุณมองเห็นความจริงปุ๊บเนี่ยคุณจะเดินเชิดเอาไปข้างหน้าอย่างแบบสวยงามเลยโดยไม่รู้สึกไม่รู้เจ็บไม่รู้ปวดลองดูครับถ้าใครอยู่ตรงนี้ลองเรียน First Class สักรอบเลยคุณจะรู้ว่าคุณค่าของคุณนั้นมากกว่าที่จะมานั่งอยู่ตรงจุดนี้อีกล้านเท่า